นี่เด้ ช่างเอ้ย นี่ตู้แดง ต่อน้ำหม่องนี้ที่ผู้รับเหมาเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะนี่ มันรั่ว เอาสุบไว้ซื่อๆ ก็เลยมันรั่วนี่ตลอดเนี่ย น้ำก็เสียเปล่าประโยชน์ไปเลยนี่ ตู้แดงกำลังเฮ็ดอยู่เด้อ ผู้ศูนย์สูบน้ำ แก้ไขท่าเนี่ย เอาสาน้ำออก เอาเอ้ย เพราะว่ามันซั่นก็บ่ได้นี่ เอา สู้ แก้ไขบ้านของเฮา ถ้าพี่น้อง ถ้าช่างเพิ่นเด้อ ช่างเด้อ นี่ย้อนนั่น น้ำมันมีปัญหานี่แหละ มันรั่วนี่ครับ มันรั่วตรงนี้นี่ บ้านยายหวิน หม่องร้านค้านี่ ผู้รับเหมาเฮ็ดให้แล้วก็บ่แล้วครับนี่ เอาสุบไว้ซื่อๆ เฮ็ดท่าเด้อช่างเด้อ แล้วก็มีอีกหลายหม่องอยู่ สองสามจุดอยู่ที่มันรั่วถิ่มนะครับนี่ บอกช่างมาแก้ไขให้มาต่อให้ ผัดบ่มาจักเทื่อ